มาอัปเดตราคาน้ำมันกันวันนี้นะฮะมีการแจ้งปรับราคา น้ำมันขึ้นทุกชนิดนะครับมีผลตี 5พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะ แจ้งข่าวปรับขึ้นราคาน้ำมันทุกชนิดนะครับทั้งกลุ่มดีเซลและกลุ่มเบนซินนะครับ โดยน้ำมันกลุ่มดีเซลไม่ว่าจะเป็น PTT Ultra Force Diesel PTT Ultra Force Diesel Premium PTT Ultra Force Diesel B10 และ PTT Ultra Force Diesel B20 รวมถึงน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิดนะครับ ปรับขึ้น 60 สตางค์ต่อลิตรเว้น E85 นะครับปรับขึ้นเพียง 40 สตางค์ต่อลิตรเท่านั้น มีผลวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นต้นไปตั้งแต่เวลาตี 5นะครับเป็นต้นไปนะฮะ ก็มาดูตามตารางนะครับ จะมีผล ดังต่อไปนี้นะฮะ มาในส่วนของดีเซลพรีเมียมนะครับ วันนี้ราคา 24 บาท 84 สตางค์นะครับพรุ่งนี้ปรับขึ้น 60 สตางค์ต่อลิตรนะครับจะเป็นราคาที่ 25 บาท 44 สตางค์นะฮะดีเซลธรรมดานะครับหรือ B7 นะครับวันนี้ราคา 20 บาท 69 สตางค์พรุ่งนี้ปรับขึ้น 60 สตางค์จะเป็นราคาที่ 21 บาท 29 สตางค์นะครับ ดีเซล B10 นะครับวันนี้ราคา 17 บาท 69 สตางค์พรุ่งนี้ปรับขึ้น 60 สตางค์ต่อลิตรนะครับ จะเป็นราคาที่ 18 บาท 29 สตางค์นะครับ ดีเซล B20 วันนี้ราคา 17 บาท 44 สตางค์นะครับปรับพรุ่งนี้ปรับขึ้น 60 สตางค์ต่อลิตรนะครับจะเป็นราคาที่ 18 บาท 4 สตางค์นะครับมาในกลุ่มของเบนซินกันบ้างครับ เบนซินธรรมดานะฮะวันนี้ราคา 27 บาท 96 สตางค์พรุ่งนี้ปรับขึ้น 60 สตางค์ต่อลิตรนะครับจะเป็นราคาที่ 28 บาท 56 สตางค์นะฮะแก๊สโซฮอล์95นะครับวันนี้ราคา 20 บาท 55 สตางค์นะครับพรุ่งนี้ปรับขึ้น 60 สตางค์ต่อลิตรนะครับจะเป็นราคาที่ 21 บาท 15 สตางค์นะครับ แก๊สโซฮอล์91นะครับวันนี้ราคา 20 บาท 28 สตางค์นะฮะพรุ่งนี้ปรับขึ้น 60 สตางค์ต่อลิตรนะครับจะเป็นราคาที่ 20 บาท 88 สตางค์นะครับ แก๊สโซฮอล์ E20 นะครับวันนี้ราคา 19 บาท 4 สตางค์นะครับ พรุ่งนี้ปรับขึ้น 60 สตางค์ต่อลิตรนะฮะจะเป็นราคาที่ 19 บาท 64 สตางค์นะฮะ มาตัวสุดท้ายนะครับแก๊สโซฮอล์ E85 นะครับปรับขึ้นเพียง 40 สตางค์เท่านั้นนะฮะวันนี้ราคา 17 บาท 24 สตางค์นะครับ พรุ่งนี้ปรับขึ้น 40 สตางค์ จะเป็นราคาที่ 17 บาท 64 สตางค์นะฮะ มีผลบังคับใช้นะครับวันที่ 5 มิถุนายนนะครับ 2563 เวลาตี 5 เป็นต้นไปนะฮะ ก็ราคานี้เป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพมหานครนะครับยังไม่รวมราคา ภาษีบำรุงท้องถิ่นนะครับ ก็ฝากถึงสมาชิกทุกท่านนะครับรีบเช็คน้ำมันในถังของท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่เติมนะฮะรีบเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ สวัสดีครับ